วันนี้หลานชายมาโชว์การกินยำขนมจีนครับ นี่หลานชาย มือกล้องให้ยายนะเนี่ย มือกล้องให้สุเอง มือกล้องนี้คนนี้เป็นคนถ่ายคลิปให้สุเอง หลานคนนี้แหละค่ะ วันนี้เขาจะกิน นี่สาธิตการกิน เห็นไหมกินได้ด้วยอ่ากินกินโชว์หน่อยลูก กินโชว์หน่อยอ้ามเนี่ย นี่แหละมือกล้องของที่ถ่ายคลิปให้สุทุกคลิปที่ถ่ายผ่านมามานี่คือคนนี้ค่ะ อยู่สองคนกับหลานคือหลานคนนี้แหละค่ะ เนี่ย วันนี้เขามาโชว์การกินอ้าวกินอร่อยไหมอร่อยอร่อยกิน มีอะไรบ้างครับยำขนมจีนมีอะไรบ้างครับ โชว์โชว์โชว์ เอฟ ซี ให้ดูหน่อยแล้ว เอามายกมาให้ดูหน่อย ยก มีอะไรเนี่ยเออมีปลาหมึกค่ะปลาหมึก แล้วมีอะไรอีก มีมีหมูด้วย มีอะไรอีกลูก อ่า มีปูอีกต่างหากมีปู อะไรอีกลูกมีกุ้งด้วยใช่ไหม กุ้ง กุ้งอยู่ในนั้นแหละ หายังไม่เจอ ไปงมหาตามตลาด <laughs> มี มีกุ้ง มีกุ้งอีก กุ้งมีอีก มีกุ้งอยู่ในนี้ กุ้งตัวใหญ่เนี่ย กุ้งตัวใหญ่ อ้าว อ่าวันนี้สาธิตกินให้ดูหน่อย กินกุ้งกิน กินให้ กินให้อร่อยอร่อยหน่อย อ่า กินให้อร่อยหน่อยลูก วันนี้ออก ออกกล้องนะ เป็นดาราแล้วนะเนี่ย อ่า เห็นไหมอะไรกินเลย วันนี้ ย่าเป็นมือกล้องให้หลาน หลานเป็นมือกล้องให้ยายมานานแล้วอร่อยไหมครับ พูดดังๆสิครับ อร่อยครับแบบเงี้ย
อร่อยครับ
<laughs> ดูเหมือนกับบังคับให้กินนะเนี่ย แต่ไม่ได้บังคับนะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆ เขาอยากกินไง เขาอยากกิน อยากกินก็เลยทำกินกัน กินให้ กินให้หมดนะเนี่ย ให้สมใจก็อยากเลยนะเนี่ย ดูแต่คลิปเขากินอร่อยอร่อย เอากินเองกินให้อร่อยด้วย อ่า กินให้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูเราด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนิดขอบคุณครับที่เข้ามาดูผม บอกด้วยนะ บอก เอฟ ซี ด้วยนะ
ขอบคุณครับที่เข้ามาดูผมครับ
พูดดังๆ เอฟ ซี เขาไม่ได้ยินเลยนะเนี่ย พูดดังๆ พูดดังๆ พูดอีก
ผมพูดแล้ว
เขาไม่ได้ยินบูมพูดเบาต้องพูดดังๆ ขอบคุณครับอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
อ่า ที่เข้ามาดูผม
ที่เข้ามาดูผมครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ลองลองกล้องมาใหม่ครับ <laughs> ยังอายอยู่ยังอายกับวันนี้ค่ะ คนหลานคนนี้แหละที่สุอยู่ด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปให้สุตลอดเลยนะคะ ในคนนี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ ฝากหลานด้วยนะคะ